สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเขียน VB นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ตัว PictureBox นะครับ ตัวรูปภาพนั่นเองนะครับ ก็มาที่ตรง Toolbox นะครับ Toolbox เราเลือก เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า PictureBox นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ PictureBox นี่ครับ PictureBox คราวนี้ PictureBox เนี่ยก็เป็นพูดง่ายก็เป็นรูปภาพครับรูปภาพธรรมดานะครับ ทั่วไปไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ วิธีการใส่รูปภาพก็มาที่ background image นะครับ แล้วก็ browse ไฟล์รูปภาพลงไปนะครับ แต่ผมจะใส่รูปภาพลงไปนะ เดี๋ยวใส่เป็นรูปภาพเป็นรถแล้วกันนะครับ เป็นรูปรถ ครับแล้วก็กดโอเคครับ สังเกตว่ารูปมันมีขนาดใหญ่ครับ รูปมันมีขนาดใหญ่มาก นะครับมันก็เลยเห็นเป็นขาวๆนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นขาวๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ขยับรูปให้มันพอดีครับ โดยที่มาที่ background image layout นะครับ แล้วก็เลือกแบบ stretch นะครับ หรือว่าเลือกแบบซูมก็ได้ครับซูม stretch นะครับ ถ้าแบบ stretch เนี่ยมันก็จะพอดีกับ ส่วนนะครับ พอดีกับช่องที่เราทำไว้นะครับ แต่มาตราส่วนมันก็จะไม่พอดีครับ เราต้องมาขยับเอาเอง ถ้าส่วนแบบเลือกแบบซูมนะครับ มันก็จะ พอดีครับ พอดีกับตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม ต่อมาก็จะมี border style นะครับ ก็จะมีแบบ fix นะครับ ก็มีกรอบรูปภาพ มีแบบ fix 3D ครับ ก็เป็นแบบ3มิติครับ มีนูนขึ้นมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวตัว border เนี่ย เราเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ เป็น fix ธรรมดา โอเคนะครับ ก็ เราสามารถเอา picture box เนี่ยมาทำเป็นปุ่มนะครับ มาทำเป็นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เช่นทำเป็นปุ่มนะครับ ตัวสร้างมาอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ add form นะครับ สร้างมาอีกฟอร์มหนึ่ง เป็นฟอร์ม2นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่รายละเอียดรถไปนิดหนึ่ง เป็น รถเป็น Civic ใช่ไหมครับ ขึ้นมาแบบนี้ เลือก ตัว Start Screen นะครับ ให้เป็น Center ด้วย จะได้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้ไปที่ฟอร์ม1นะครับ อันนี้เป็นรูปรถนะครับ ให้เราดับคลิกไปที่ตัวรูปภาพ นะครับ แล้วเราก็เขียนโค้ดลงไปนะครับ ก็ มี dot hide แล้วก็ ฟอร์ม2ใช่ไหมครับ dot show ขึ้นมา ก็ลองรัดดูนะครับ ก็กดคลิก เห็นไหมครับ ก็ได้เรียบร้อย ดูอีกรอบนะครับ ถ้ามันเร็วไป ก็กดคลิกนะครับ เห็นไหมครับ ฟอร์ม2ก็มา ก็นี่คือการวิธีเอารูปภาพนะครับมาทำเป็นปุ่มนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราก็จะเอาเครื่องมือต่างๆนะครับ เช่น checkbox radio อะไรพวกนี้ครับ มาทำงานร่วมกับ ตัว PictureBox นะครับ